สูฮู้จักผ้าเปียวบ่
ผ้าเปียวนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผ้าเปียวคืออะไรทำไมชื่อมันแปลกจังผ้าเปียวก็คือผ้าคล้องคอของชาวไทยทรงดำผ้าที่มีสีดำค่ะ ซึ่งจะมีการปักลายต่างๆ เช่น ขอกุดลายหวาย หรือลายดอกผักบุ้งค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบลายไหนในการปักค่ะ ซึ่งถ้าเราปักดอกผ้าเปียวไม่ได้นี่นะคะ เราจะห้ามออกเรือนหรือว่าแต่งงานเลยนะคะ ถ้าเหมือนแบบทอผ้าได้ทำเย็บได้ฝีมือละเอียดแล้วก็สามารถเป็นแบบเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้กับคู่ครองเราได้ค่ะ
ผ้าเปียวเป็นเครื่องแต่งตัวของชาวไทยดำ ใช้ตั้งแต่เกิดยันตาย ถ้าทอสวยๆนะ ก็เอาไปเป็นของแทนใจผู้บ่าวได้
ผ้าลายแตงโมนะคะ ก็คือถ้าเปรียบเป็นของคนไทยเนี่ยก็คือผ้าถุงค่ะ แต่ว่าชาวไทยทรงดำเนี่ยจะเรียกผ้าซิ่นค่ะ แล้วด้วยลักษณะของลายอะค่ะ ก็คือเหมือนลายแตงโมเขาก็เลยเรียกว่าผ้าซิ่นลายแตงโมค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษที่ถ้าเราใส่ผ้าซิ่นลายแตงโมแล้วอะค่ะ ข้างหน้าค่ะ จะสั้นกว่าข้างหลังค่ะ ชาวไทยทรงดำสมัยก่อนนะคะ ก็คือจะใส่ในชีวิตประจำวันเลย ตามในงานต่างๆ คนไหนอะค่ะมีเงินมากๆ เขาก็จะใส่ผ้าซิ่นตาหมีในชีวิตประจำวันด้วย ด้วยสมัยโบราณนะคะ ชาวไทยทรงดำเนี่ยค่ะปลูกฝ้ายกรอได้แล้วก็เป็นการทอผ้าเพื่อใช้เองนะคะ เสื้อผ้าของชาวไทยทรงดำเนี่ยค่ะจะมีความพิเศษตรงที่สามารถใส่ได้ทั้งสองด้านค่ะ มีกระดุมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ จะเป็นการเย็บพิเศษของชาวไทยทรงดำเลย ถ้าใครอยากเห็นนะคะว่าผ้าเปียวเนี่ยเป็นยังไงหรือผ้าถุงลายแตงโม หรือว่าผ้าซิ่นตาหมีเนี่ยเป็นยังไงสามารถดูในละครเรื่องนี้ได้ค่ะ